คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 31 มกราคม 2565 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับ ให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับรับทัศนะแบบเว็บไซต์นะครับนะชื่อ www.overscore168.com นะครับ สนใจรับทัศนะแบบเว็บไซต์ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับที่ไลน์แอด over168 ได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตนะครับคืนนี้นะครับจะพาทุกท่านไปลุยศึก ฟุตบอลอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับ แต่เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับคู่ระหว่าง North East United พบกับไฮเดราบัด มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของ North East United เจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดกันเลยนะครับ North East United 5 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับ นัดล่าสุดนะครับเล่นฟุตบอลรายการอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับแข่งเมื่อวันที่ 5 เดือน 1 2022 บุกไปเยือนมุมไบซิตี้ก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ 1-1 ต่อไปครับไปดูฟอร์มของไฮเดราบัดทีมเยือนบ้างนะครับไฮเดราบัดทีมเยือน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับนัดล่าสุดแข่งฟุตบอลรายการอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับแข่งเมื่อวันที่ 27 เดือน 1 2022 บุกไปเยือนเดลีไดนามอสนะครับก็บุกไปชนะด้วยสกอร์ 3-2 ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับ North East United 5 นัดหลังสุดชนะ 0% เสมอ 40% และแพ้ไป 60% ส่วนไฮเดราบัด 5 นัดหลังสุดชนะ 40% เสมอ 40% และแพ้ไป 20% ฟอร์มในภาพรวม 5 นัดหลังสุดตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนเรื่องการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุด North East United 5 นัดหลังสุดยิงได้ 5 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.0 ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป 9 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 1.8 ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนไฮเดราบัด 5 นัดหลังสุด 5 นัดหลังสุดยิงได้ 10 ประตูนะครับยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.0 ประตูต่อเกม เกมรับเสียไป 6 ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ 1.2 ประตูต่อเกม เกมรุกก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดนะครับที่ทำได้ดีกว่าเพราะยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.0 ประตูต่อเกมเลยทีเดียว เกมรับนั้นก็ถือว่ามีเสียด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่เป็นเจ้าบ้านอย่าง North East United นั้นที่เสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ ส่วนผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งนะครับ North East United นั้นชนะไป 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแล้วก็แพ้ให้กับทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดไป 3 ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับแข่งฟุตบอลรายการอินเดียซูเปอร์ลีกแข่งเมื่อวันที่ 13 เดือน 12 2021 นะครับเล่นที่บ้านของไฮเดราบัดนะครับเป็นไฮเดราบัดเปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์ 5-1 เลยทีเดียว ต่อไปนะครับไปดูในเรื่องของราคาแฮนดิแคปกันบ้างนะครับราคาแฮนดิแคปนั้นเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดนั้นบุกต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับ และปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ที่ 1 ลูกนะครับ โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน North East United เนี่ยอยู่ที่ 1.00 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดอยู่ที่ 0.88 ต่อไปนะครับไปดูราคาพูนะครับราคาเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 4.75 ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.80 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.55 ก็ต้องบอกว่าพู 1.5 กับราคาแฮนดิแคป 1 ลูกในราคาเปิดนั้นเป็นราคาพูที่ไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อ 1 ลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ ส่วนราคาพูปัจจุบันนะครับบอกว่านะครับถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 4.75 เท่าเดิมแต่เสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.80 เท่าเดิมและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 1.55 ก็เท่าเดิมนะครับตอนที่ผมจับราคามานั้นต้องบอกว่าราคานั้นค่อนข้างนิ่งนะครับในเรื่องของราคาพูนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นคราวก็ดีสโบเบตก็ดีนะครับให้ความสำคัญไป ทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดนะครับในราคาพูสดปัจจุบันนะครับมีเมียนเซียนนั้นให้ความสำคัญไป ฝั่งเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับเพราะมี การปรับพูเจ้าบ้านลดลงเหลือเพียง 4.35 เท่านั้นนะครับซึ่งเมื่อวิเคราะห์นะครับจากราคาพูแล้วก็ฟอร์มเนี่ย เป็นราคาพูที่ไม่ได้การันตีนะครับแต่ฟอร์มการเล่นนั้นต้องบอกว่าเป็นทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดนั้นที่ทำได้ดีกว่า เกมรุกก็ยิงได้เยอะกว่าและนัดล่าสุดเนี่ย ที่พบกันก็เป็นทีม เยือนอย่างไฮเดราบัดนั้นเอาชนะมาก่อนด้วยสกอร์5-1 ซึ่งมีการยิงได้และเสียประตูทั้งสองฝั่ง ผมมองว่าคู่นี้ก็น่าจะ มีการยิงประตูและเสียประตูทั้งสองฝั่งเช่นกันเนื่องจากราคาพูนั้นไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อ1ลูก ทีมเยือนดีกว่าแน่ครับนะและวันนี้จะบุกเข้าใส่นะครับส่วนเจ้าบ้านเองก็คงไม่ยอมง่ายๆนะครับผมให้นะครับทีมเยือนอย่างไฮเดราบัดนั้นบุกมาชนะด้วยสกอร์2-1นะครับก็คือจะ ชนะราคาพูในราคา1ลูกเนี่ยนะครับแต่จะไม่ได้กินราคาแฮนดิแคปนั่นเองนะคู่นี้ราคาพูไม่ได้การันตีไปลุ้นมีประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับ ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่ 2.75 นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 2.75 นะครับหรือ2ลูกครึ่งครบ3นั่นเองนะครับโดยจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ย 0.90 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.90 นะครับ ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคา1ลูกหรือ 0.75 หรือ 0.5 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันที จากกันในวันนี้นะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ